Good morning สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ลุงจรเท้าบวมค่ะ โดนปรากฏว่าคงจะไปเตะอะไรสักอย่างค่ะ เท้าบวมทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็เราจะทำยังไงดีคะเนี่ย นี่อยู่ออสเตรเลียค่ะ นี่คือเหตุการณ์เมื่อวันที่สามมกราเมื่อปีที่แล้วค่ะ ตอนที่เราไปเยี่ยมทรีสที่เมืองเอเมอรัลรัฐควีนสแลนด์ออสเตรเลียค่ะ ไปช้อปปิ้งกันค่ะ ไปซื้อของค่ะ ไปซื้อของกินของใช้ ประจำสัปดาห์มาไว้ค่ะ ส่วนมากจะไปตอนช่วงบ่ายค่ะ หลังจากที่ทริสเขาเลิกงานมาค่ะ นั่นก็คือสุภาลักษณ์ค่ะ ก็อาการป่วยก็เริ่มหายไปแล้วค่ะ ตอนนั้นก็เป็นงูสวัสด์ค่ะทุกท่าน เป็นงูสวัสด์เกือบหนึ่งเดือนค่ะ ตั้งแต่วันที่เก้าธันวาจนถึงเกือบจะเดือนมกราค่ะ ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอากาศร้อนด้วยค่ะ ไปช่วงฤดูร้อนของออสเตรเลียค่ะ อากาศ สามสิบหก สามสิบเจ็ด องศาค่ะ นั่นก็คือเช้าวันที่สี่ค่ะ เพิ่งจะมาเจอค่ะว่าลุงจรเท้าบวมมากเลยค่ะ นะคะ หลังจากที่ทริสไปทำงานค่ะ สุภลักษณ์ก็ดูแลใกล้ชิดอยู่ตลอดค่ะลุงจร เนี่ยค่ะ ตอนเช้าอะค่ะ นี่คือตอนเช้าของวันวันที่สี่มกราของปีที่แล้วค่ะทุกท่าน ก็นำเหตุการณ์มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เพราะว่าในเหตุการณ์แต่ละปีผ่านไปแบบรวดเร็วจริงๆนะคะ นี่ก็เข้ามาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วค่ะ กลับมาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วค่ะ นี่ก็เอาเหตุการณ์ของเมื่อปีที่แล้วมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ลุงจรก็ตอนนี้ก็กำลังเป็นไข้หวัดค่ะ วันที่ห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่ค่ะ ยังเป็นไข้หวัดอยู่ค่ะทุกท่าน ก็สังขารนะคะ เราจะปฏิเสธไม่ได้ค่ะ นอกจากพยายามที่จะรักษาตัวเองให้มีสุขภาพ สมบูรณ์ แข็งแรงค่ะ เพื่อที่จะได้ยืดเวลาอยู่บนโลกนี้ให้ยาวนานค่ะ นะคะ แกก็นั่งดูรายการของแกในมือถือนะคะ ในเล็ปท็อปนะคะ สุภลักษณ์ก็ดูแล take care ค่ะ ตามประสาหน้าที่ของภรรยาค่ะนะคะ เท้าบวมค่ะ ไปไหนเดินไปไหนก็ไม่คล่องค่ะทุกท่าน ก็ฝากคลิปมาให้ชมนะคะ นี่ค่ะ คือผู้สูงอายุค่ะ เราจะเดินเหินอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของเราในขณะนี้ คือเราต้องระมัดระวังค่ะ ถ้าวูบไปก็หมายความว่าติดเตียงเลยค่ะ ถ้าเราติดเตียงเราก็ถือว่าเป็นวาระสุดท้ายค่ะ อาจจะบอกว่า bye bye โลกนี้ก็ได้ค่ะ ฝากไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching.